พร้อม 0-0
ลูกแรกเอา
ตั้งดีบอ
พี่เดียวบอกไว้
1-0
เฮ้ย
1 เท่า
สบายเลย
นักกีฬา1 เท่า
บินไปซ้ายบินไปขวาเลยวะ
2-1
เอา
ดอก ขุดเอา
2 เท่า
เด็ก นี่เรื่องหน้าไป
ไม่ นิ้วหรอ
3-2
บักเอา
3 เท่า
แต่ก่อนไม่กล้าตีหน้านี้นะเดี๋ยวนี้ตีหมดแล้วนะ
ไปให้มันหมดเลย
เอา
บักเอา
ตามไม่ทัน บล็อกตามไม่ทันเลยสิ
4-3
บล็อกช้าขึ้น
บอยท่าประจันสืบ
เฮียเกือบหมดแล้ว
5-3
ติดขอบย้ายนิดเดียวเอง ถ้าติดเต็มไปแล้ว
4-5
เอา ไอ้แจ็ควิ่งมาแล้วอ่ะ
จากนั้นไปแจ็ค
6-4
มีด้วยไหม ไปนู่นแล้ว
7-4
เอา
ตัวแม่งเอ้ยโดนตุ่มตั้งใจเกิน
กูรู้แล้วว่าจะช็อตอะ
5-7
แต่ไม่รู้ว่าช็อตอย่างนี้ไง
โอ้โห มันโดนตุ่มนี้
กูเลื่อนเลยออกจากเต็นท์กูเตรียมขึ้นแล้วนะ
8-5
ต้องช็อตแล้วเพราะไอ้ท็อปแม่งบล็อกสูงจัดเลย
โอ้โห
จะบอกให้บล็อกท็อปไอ้ท็อปบล็อกเลย
6-8
เจตนามันดีนะไอ้เนี่ย
9-6 9-6
ยกสวย โอ้สวยเกินยกอะ เตะตายลูกสองอะ
เตะตาย
0-6
โอ้
1-6
โอ้ต้องทำเฮ้ย
เฮ้ย นี่ต่อยแล้วมันถึงเลยม้วนเลย
โทษโทษโทษไอ้เหี้ยนวลลูกไหลพอลี่
ยังพันเตะเลยอะหัวเราะแล้ว
7-1
เบิร์ดกำลังใจ
โอ้ไป
เฮ้ย
โหแจ็ค อันแบ็คเลยแจ็ค
เฮ้ย
8-1
ประมาณนั้นเยอะเลย
สุดดีว่ะ
ไปโดนตีผมนะ ใช่ปะ
9-1 สองลูกเท่า
เอา ว่าจะตีเลย
2-9
เอา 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 โอ้ยเหี้ย
หยอดที่ตัวซะแล้ว
หยอดขายาวอ่ะ
3-9
โอ้ยแล้วหยอดแล้ว
4-9
สวยเลย
เกม
สดโทษแจ็ค